รู้ทันศัตรูพืช เรื่องมะม่วง ตอนหนอนเจาะลำต้น หนอนเจาะลำต้นเป็นหนอนของด้วงปีกแข็ง ร้ายแรงถึงขั้นลำต้นหรือกิ่งมะม่วงตายได้เลยเชียวนะครับ ลักษณะของตัวหนอนสังเกตได้จากหัวสีน้ำตาล ลำตัวมีสีขาวยาว ไม่มีขา ตัวเต็มวัยมีหนามแหลมอยู่ที่ด้านข้างของอกและที่ไหล่ การเข้าทำลายจะเริ่มโดยตัวหนอนมาวางไข่บริเวณเปลือกหรือตามรอยแตกของเปลือกต้นมะม่วง จากนั้นตัวหนอนจะกัดกินเนื้อไม้เข้าไปในต้นหรือกิ่ง และจะสร้างขุยปิดรูที่มันเจาะเข้าไป ซึ่งถ้าระบาดมากๆอาจทำให้ต้นหรือกิ่งตายได้ และต้นมะม่วงที่พบการระบาดของเจ้าหนอนเจาะลำต้นนี้ ก็มักเป็นต้นมะม่วงที่เป็นโรคยางไหล หรือเริ่มทรุดโทรมจากสาเหตุอื่นๆ นั่นก็เท่ากับว่าจะดึงดูดให้ด้วงของหนอนเจาะลำต้นมาวางไข่ ซึ่งทำให้ต้นที่เริ่มทรุดโทรมตายเร็วมากยิ่งขึ้นไปด้วย วิธีแก้ไขและป้องกัน ข้อ 1 ป้องกันไม่ให้ด้วงชนิดนี้มาวางไข่ที่เปลือกของลำต้น โดยการทำความสะอาดสวนอยู่เสมอ โดยเฉพาะบริเวณโคนต้นและลำต้น ข้อ 2 ระวังอย่าทำให้ลำต้นมีรอยแผล จะได้ไม่เป็นที่อยู่อาศัยของแมลง และมีการฉีดยาฆ่าแมลงอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้ด้วงไม่มีโอกาสวางไข่ หากพบรอยแผลหรือรอยแตกของเปลือกไม้ ให้พ่นสารชนิดที่มีกลิ่น และเป็นสารดูดซึมเคลือบเปลือกลำต้น เช่น อิมิดาคลอพริด 10% SL เป็นสารชนิดของเหลวผสมน้ำ อัตรา 30 มิลลิลิตร หรืออะเซทามิพริด 20% SP เป็นผงละลายน้ำ อัตรา 30 กรัม หรือไทอะมิโทแซม 25% WG เป็นเม็ดละลายน้ำ อัตรา 40 กรัม ต่อน้ำ 20 ลิตร โดยใช้อัตราน้ำ 5 ลิตรต่อต้น พ่นให้โชกเฉพาะลำต้นและกิ่งขนาดใหญ่ 2 ครั้ง ห่างกัน 14 วัน แต่ในแหล่งที่มีการระบาดรุนแรง อาจต้องพ่นสารทุกๆ 3 เดือน ข้อ 3 ถ้าหากพบว่ามีตัวหนอนกัดกินเข้าไปข้างในแล้ว และกำลังสร้างขุยปิดปากรูอยู่ ก็ให้รีบทำลายตัวหนอนทันที โดยหาเหล็กแหลมเขี่ยเอาตัวหนอนออกมา ข้อ 4 และถ้าตัวหนอนเข้าไปจนลึกแล้ว ก็ยังมีวิธีอยู่ครับ ให้ใช้ยาฉีดยุงแบบสเปรย์ฉีดเข้าไปในรู แล้วอุดรูด้วยดินเหนียว หรือดินน้ำมัน หรือเคมีชนิดฟุ้งกระจาย เช่น ฟูมิแกนพ่นเข้าไปตามรู เพื่อให้สารเคมีระเหยไปฆ่าตัวหนอน จะทำให้ตัวหนอนตายทันที
เมื่อก่อนนี้ต้นมะม่วงก็เดินหนอนเจาะเข้าทำลายลำต้นทำให้ผลผลิตเสียหายเยอะแยะ แต่ถ้าเราตัดแต่งกิ่งแล้วทำความสะอาดบ่อยๆ และใช้สารเคมีทุกวันหนอนก็มีปริมาณที่ลดลงลดลงเรื่อยๆ